เส้นทางเดินที่มุ่งหน้าไปยังอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครั้งกระนั้นทุรกันดารลำบากหนักหนานักยิ่งเป็นการเดินทางของโจรที่จำเป็นต้องหลบหลีกผู้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือป่าเหมาะก็ตำรวจทำให้กว่าจะตัดผ่านวังกะพีข้ามไปยังทุ่งหยางก็กินเวลาเสือหลั่งและพวกพ้องถึงสองวันเต็มๆพอเข้าเช้ามืดวันที่สามออกจากบ้านหัวดุมลัดจะออกอำเภอลับแลตัดข้ามมาถึงหนองพระแลซึ่งยังเป็นป่าเปลี่ยวรกเลี้ยวไปด้วยป่าไม้ขึ้นทึบก็นั่งพักกันที่โคนต้นทองกวาวร่มรื่นหวัดบี้ลงไปตักน้ำจากหนองเอามาใส่กระติกที่มีอยู่เพียงสองใบกำลังพักผ่อนกันพอสบายใจเสียงเกวียนออดแอดมาแต่ไกลตาฉายหูพึ่งแกลุกพรวดพราดขึ้นเอ๊ะเสียงอย่างกะล้อวัวก็ใช่อะสิแกนึกว่ารถยนต์หรือไงปุโธ ก็เลี่ยงปานว่าพงกหัวขึ้นมาจากท่านอนราบพักตามสบายบุยปากไปทางหลังซึ่งนั่งจุ๋งจิ๋งกับเมียรักอยู่ห่างออกไป บอกเขาสิ ข้าออกไปดูก่อนดีกว่าป้าเหมาะยังไงป้นมันซะเลยจะได้ใช้เดินทางไปลับแลเดินอย่างนี้อีกกี่ปีจะเข้าเขตแพร่วะเอ็งรู้ทางไหมก็ถาเสือกางเขาดูเขาเคยไปนี่ตาฉายเลยพรวดพลาดออกไปมือถือปืนคาบายธรรมะทแมงอาวุธนั้นสับกันใช้มีแต่หลังเลี้ยงช้างเท่านั้นที่สเตนคู่ใจเขาถืออยู่ติดตัวไม่ยอมห่างไม่ยอมให้ใครถือแทน เมียงมองตามพุ่มไม้ตาฉายขมวดคิ้วย่นในเกวียนที่เดินออดแอดมาไม่มีคนมีแต่วัวตัวใหญ่คู่หนึ่งเทียมแอกเดินช้าๆผ่านมา เอ้ยเจ้าของล้ออยู่ไหนแกป้องปากตะโกนถามสายตาจ้องดูทางด้านหลังเงียบไม่มีคำตอบวัวเจ้ากรรมคู่นั้นหยุดนิ่งเบิ่งมองเหมือนเข้าใจภาษาของแก ว่าไงวะเจ้าของเองอยู่ไหนตาฉายถามย้ำก้าวออกไปมือทั้งสองกำปืนแน่นระมัดระวังตัว จะบ้าแล้วตาฉายพูดกับงัวหลังนั่นเองเขาเดินตามมาพร้อมเสือกันและกำไลตาฉายหันมายิ้มแห้งๆ เพื่อมันพูดได้มั่งเล่าหลังก็นี่เจ้าของมันไปไหนก็ไม่รู้ทั้งหมดพากันเดินเข้าไปใกล้พิจารณาดูพาหนะที่มาอย่างประหลาดด้วยความแปลกใจแต่พอชะโงกขึ้นไปบนเกวียนก็เลียงปานก็ร้องสุดเสียงชี้ให้ทุกคนดู เฮ้ยนี่หัวหัวหัวคอทุกคนตะลึงเมื่อจ้องดูก็เห็นจริงอย่างเจ้ากระเลียงมันว่าศีรษะคนถูกตัดขาดแค่คอกลิ้งอย่างอเนจอนาถเลือดแดงฉานแมลงวันตอมหึงกำไรเหลียวไปทางอื่นด้วยความสยดสยอง หัวใครวะเจ้าของเกวียนละกะมังตาฉายเอ่ยลอยๆหลังพูดกลัวเสียงหัวเราะแกลองถามมันดูสิมือพูดเป็นบ้าน่ากลัวมันจะสู้กันที่ไหนไอ้เจ้าของถูกฟันคอขาดตายคาเกวียนแล้วงัวมันตะเลิดมาดูสิตามตัวลายพลอยไปด้วยหนามในทั้งนั้นไอ้งัวคู่นี้ ยึดมันเสียเถอะหลังบอกคนหวนเราล้องัวนี่แหละใช้อาศัยขับมันไปจนถึงลับแลแล้วค่อยถ่ายลงเดินเสือกันแกว่าจะข้ามไปเมืองแพร่ต้องขึ้นเขาด้วยไม่ใช่เหรอใช่ต้องข้ามเขาน้ำตกหนทางมันจะตันหรือเปล่าไม่รู้สิปีกายนี้ข้าไปกันหนฟันกอไผ่ซะแทบตายช่างมันเถอะนะเสือน่ะมันต้องเดินอย่างเสือป่ารกเพราะหญ้ายางดิ้นดีเพราะเสือปกนั่นแน่ตาฉายพูดคติเป็นด้วย คติคโตอะไรก็ช่างเหอะก็เออเอาหัวเนี่ยล้องัวนี่ออกซะก่อนดีกว่ามะก็เลี่ยงปานว่าตามองดูผีหัวขาดแบบเกรงๆแต่เสนาธิการโจรคนขี้คุกเก่ากับสั่นหน้าปฏิเสธ เอาไว้ก่อนมันยังไม่ทันเหม็นตกเย็นบางทีข้าจะทำอะไรให้พวกเองดูเร็วขึ้นมาแม่กำไรกลัวไหมกลัวหัวนี่นะเหรอลูกสาวกำนันพูดยิ้มยิ้มใช่ผู้หญิงส่วนมากไม่ค่อยชอบนักหรอกฉันไม่กลัวไม่เห็นเป็นอะไรเลย น้ำใจเมียเสือนั้นกล้าแข็งนักหลังนึกชมเมียสาวในใจคนทั้งหมดขึ้นนั่งบนเกวียนไปเรือสามคนลงเดินข้างล่างผัดกันเสือกันอาสาเป็นคนเดินระวังข้างเกวียนพร้อมสมุนทั้งสองตกลงกันไว้ว่าย่างเข้าเขตลับแลเมืองแม่ไม้จะให้หลังกับปานและตาฉายลงมาเดินบ้าง คนทั้งเจ็ดชายหกหญิงหนึ่งลัดล้อไปตามทางอันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวโดยหนทางนั้นใช่ว่าจะมีคนเที่ยวสัญจรไปมาก็หาไม่จนตกบ่ายก็ลุเข้าเมืองลับแล ครั้งกระโนนอันตัวเมืองลับแลนั้นอุดมไปด้วยสวนหมากและมะพร้าวขึ้นหนาทึบโดยชาวบ้านอันเป็นคนถิ่นเหนืออพยพมาได้อาศัยลำธารน้ำไหลแลห้วยอันอุดมสมบูรณ์ปลูกขึ้นไว้แน่นขนาดอากาศชุ่มเย็นแม้มองจากภายนอกเป็นนาข้าวกว้างจะรู้ก็หาไม่ว่ามีหมู่บ้านใหญ่อันผู้คนคับคั่งอยู่ภายในหาได้มีตึกรามบ้านเรือนปลูกอยู่นอกเขตทางให้รกรุงรังเหมือนปัจจุบันไม่ พอล้อเกวียนที่พวกเสือหลังขับเคลื่อนใกล้เข้าไปหมู่หนุ่มสาวทั้งแก่และวัยรุ่นนุ่งผ้าซิ่นที่ทอกันเองและสวมเสื้อผ้าล้วนเป็นชุดพื้นเมืองผมเผ้าก้าวมุ่นเป็นจุกกระเทียมเงยหน้าเห็นก็พากันแตกฮือหลบเข้าหมู่บ้านตาฉายแปลกใจยกมือขึ้นป้องหน้าเพราะแกลงมาเดินดินคู่กับเสือหลังแล้ว เขาหนีอะไรกัน ก็พวกเราอะสิเสือกั้นว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยชอบคนแปลกหน้าเอาตาบ้าหัวไอ้ผีคอขาดเนี่ยโยนทิ้งซะเถอะจะผ่านเขตบ้านเขาแล้วป้าในอำเภอหรือผู้กองตำรวจมาเจอเขาสนุกกันใหญ่ไม่ต้องไปมาแล้วเมืองแพร่ เอาเหอะนะเดี๋ยวถึงพุ่มไม้ข้าจะเหวี่ยงมันทิ้งเองชิชิคำหน่อยไม่ได้จะทำอะไรให้เองดูกล่าวว่าจะทิ้งหัวผีตายโหงแปลกประหลาดที่ติดเกวียนมาแต่ก็ดูจะไม่ทันเสร็จแล้วข้างหน้านั้นชาวบ้านพร้อมคณะกรรมการอำเภอและตำรวจถือปืนออกมาคอยต้อนรับ สู้หรือเราหลังว่าคว้าสเตนใส่หน้าถอแถส่งเสียงด่าเสือกันเสียงขลม จะบอกสักนิดก็ไม่ได้ผ่านอำเภอจะได้หลบมันไม่มีทางจะออกไปน้ำตกมันก็ต้องออกทางนี้อ้อมไปทางไหนได้เราหลังเอ้ยทำใจดีๆแล้วคนจรไม่มีใครรู้จักที่นี่นะแล้วหัวคนเอากระบุงคุมไว้ระวังปืนด้วยนะเว้ยอย่าให้ตำรวจเห็น ต่างใจเย็นขับเกวียนเข้าไปนายตำรวจท่าทางสูงใหญ่ไว้หนวดเฟิมก้าวออกมาจากกลุ่มคนเขามีสายสะพายเป็นหนังห้อยเฉียงลงมาจากบ่าที่เอวเป็นปืนโคตามม้าด้ามงาขัดไว้เป็นเงาปลั่งตามสมัยนิยมยุคนั้น หยุดก่อนจะไปไหนกัน ตาชายยิ้มปืนของแกผ้าขาวม้าพันไว้มิดเม้นเหน็บสอดไว้ด้านหลังดูไม่ผิดปกติ จะไปยิงสัตว์ที่เขาน้ำตาน้ำตกครับผมมาจากไหนกันเมืองพิชัยขอรับ สายตาผู้บังคับกองมองไปบนเกวียนเห็นกำไรนั่งนิ่งหายสงสัยว่าคนทั้งกลุ่มจะเป็นคนร้ายไปทันที อ้าวมีผู้หญิงไปด้วยแล้วเนี่ยครับลูกคนโตกระผมพวกนี้พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนายร้อยตำรวจโทมองดูกำไรอย่างพอใจเขาเดินไปใกล้เนื้อหนังอันเปล่งปลั่งของลูกสาวกำนันบ้านพญาแมนเตะตาเขายิ่งนัก ดำขำเปล่งปลั่งสวยผิดตาชื่ออะไรจ้าคนสวย ร่างเลือบตาขึ้นมองดูแต่เขาเงียบเสียกำไรตอบห้วนๆ พี่กุล ชื่อหอมเสียด้วยมีอะไรข่าวของแยะเชียวว่าเราก็เอื้อมมือไปเลิกห่อผ้าแล้วมาหยุดที่กระบุงทุกคนที่ร่วมเดินทางมาสะดุ้งพอเห็นมือนายตำรวจอำเภอลับแลผู้นั้นพลิกมันออก เฮ้ยหัวคนเขาตะโกนเสียงลั่นนี่หัวไอ้ล่าเทวดาใครฆ่ามันตายตาฉายตั้งสติไว้มั่นแข็งใจถามนายตำรวจเสียงสั่น พวกปล้นผมกลางทางมันเป็นใครนะนาย ผู้ร้ายสำคัญเมืองลับแลไอ้นี่ชื่อหนานล่าใครๆเรียกมันว่าไอ้ล่าเทวดาเพราะไม่มีใครฆ่ามันตายค่าตัวมันนะทางอำเภอตั้งไว้แปดร้อยเจอมันที่ไหนแล้วเฮ้ยพวกเรา ผมเดินมาได้เกือบถึงหนองพระแลหยุดพักกินน้ำไอ้นี่ขี่ล้องัวคันนี้แหละครับโผล่เข้ามาลูกน้องอีกร่วมสิบเข้าล้อมเราจะปล้นเกิดสู้กันผมเองฟันมันคอขาดลูกน้องแตกเข้าป่าไปไม่รู้มันเป็นใครก็เลยเอาหัวมันมา ร่างกับเสือกันมองหน้ากันทำตาปริบๆนึกไม่ถึงว่าตาฉายแกจะโกหกคนเอาหน้าตายอย่างนี้ เอาหัวลงมาโอ้โหเราดักจับนานนักหนาแล้วนี่ผมย้ายมาอยู่นี่สองปีเราหวังจะจับมันไม่ว่าเป็นหรือตายแต่ก็พลาดไปไปไปพวกเราเชิญบนเรือนพักก่อนไอ้เรื่องยิงสัตว์เอาไว้ทีหลังขอให้อำเภอได้เลี้ยงสักครั้งนานๆจะพบคนกล้าสู้เสืออย่างนี้ เหตุการณ์กลับกลายคนทั้งหมดได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวลับแลเอิกกระเริกและคืนนั้นก็ได้พักนอนอย่างสุขสบายบนที่ทำการอำเภอลับแลนั่นเอง แต่พอเช้ามืดตาฉายซึ่งเป็นคนปวดท้องต้องถ่ายทุกแต่เช้าก็ได้เรื่องแกออกจากห้องส้วมพอถึงด่านหน้าอำเภอที่มีตำรวจรักษาการอยู่สองคนก็มีม้าสามตัวควบมาคนโดดลงมาจากม้าแต่งตำรวจมีปืนครบครันพลตำรวจเฝ้ายามทำความเคารพแข็งขันตาฉายหลบวูบเข้าหาเงามืดข้างประตู ผู้กองอำเภอลับแลอยู่หรือเปล่ายังหลับอยู่ครับผมไปปลุกสิบอกว่าฉันร้อยตำรวจเอกขุนธุระตำรวจกองปราบพิเศษมณฑลพิษณุโลกเรายิงพวกไอ้ล่าเทวดาตายที่หัวดุมตัดหัวไว้เกวียนชาวบ้านมันพาเตลิดคิดว่าย้อนไปในเมืองเราตามถึงบางโพก็พบคิดว่ามันคงพาพวกเข้ามาที่นี่มั้ง ตำรวจยามอ้าปากค้าง มันมีแต่หัวใช่ไหมขอรับกับผมท่านขุนใช่สิที่แรกจะตัดคอมันเสียบประจานด้วยซ้ำไปถ้าอย่างนั้นถ้าจะเกิดเรื่องไม่ดีแน่มีคนเอาหัวมันมาบอกมันตายแล้วพวกนั้นอยู่ที่นี่เหมือนกันครับ ตาฉายฟังได้เพียงเท่านั้นก็หลบวูบหน้าเลยเข้าไปปลุกพรรคพวกทันทีบรรลัยอีกแล้วคราวนี้นายตำรวจเป็นถึงท่านขุนเชียวนะเองเข้ามาตามหัวไอ้เสือล่าที่ข้าเสือกบอกว่าตัดมาเองเปิดเถอะเราทุกคนเฮหนีกันลงมาทางหลังครัวปานยังมัวขี้ตาเขาด่าตาฉายเสียงอุบ พาไปไหนดูช่างไม่พบตำรวจเลยข้าชักสงสัยแกจะเป็นสายตำรวจซะแล้วกระมังเดี๋ยวกูกระถีบเข้าให้เสนาธิการโจรยกเท้าราเพราะโมโหหนีกันอย่างกระลากเลือดตายทุกคราวยังมีหน้ามาหาว่าข้าแซ่พาไปพบตำรวจว่าไงกันเอ็งชำนาญทางจะพาออกพ้นลับแลขึ้นเขาน้ำตกน้ำโจรอะไรของเอ็งก็ว่ามา เสือกันยังหลับตายกสามนิ้ววนเวียนไม่ปริปาก เอ้ยเสือกันได้ยินไหมว่าตำรวจมาทำบ้าอะไรวะน่ะ หวัดบี้หันมามองเคืองๆ อ้าวอุ้งอีอุดโอ อีอันเอาอังอับอามอามอา มันว่าอะไรของมันวะแหลมเอ็งช่วยแปลทีไอ้ห่านี่พูดทีไรต้องเดามันว่าอย่ายุ่งสิพุทโธพี่กันกำลังจับยามสามตา <laughs> พุทโธก็ไม่ร้องพุทโธเสือกร้องอุดโอได้เลิกหรือยังวะตำรวจมาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว เสือกันลืมตายกมือขวาขึ้นบีบจมูกมือซ้ายชี้ทางเหนือ ขึ้นเขาลงจากนี่ลัดทางน้ำไหลไปขึ้นเขาเสือหลั่งมองดูยังแปลกใจในมาดของเสือกันจอมโจร ถามสักคำเถอะว่ากันเรียนมาจากอาจารย์ไหนกันเวลาบอกเลิกหาทางเดินโจรมันต้องใช้มือขวาบีบจมูกมือซ้ายชี้แบบนั้นวะ ข้ากำลังตดไอ้ผายลมก่อนเข้าส้วมละเองเอ้ยมันเหม็นระเบิดสามโยชน์เจ็ดวานี่ยังไม่ได้กินกันบ้างเลยเหรอวะ แค่นั้นต่างก็ร้องฮือหาว่าเหม็นระยำจังไรกำลังจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตดเสือกันกันมากก็ไม่ได้เพราะอย่างไรเสียตำรวจใกล้เข้ามาแล้วแน่ๆจึงต่างพากันปีนลงหลังประตูครัวและเสือกันก็เป็นคนนำทางออกเดินมุ่งหน้าไปยังด่านข้างที่พักซึ่งเป็นป่าไม้สีสุกขึ้นรกทึบกำไรนั้นสะพายคาบินตามผัวไปติดๆในไม่ช้าก็ทิ้งที่นอนไว้เสียไกล ร้อยตำรวจเอกคุณธุระโจรลาบพาร่างสูงใหญ่เข้ามาในห้องพักที่พวกโจรอาศัยนอนเมื่อผู้บังคับกองให้ตำรวจเรียกไม่มีใครเปิดจึงพังประตูเข้าไปเขาทำหน้าสงสัยหันมาทางตำรวจติดตาม ดูเหมือนกลิ่นมันยังอยู่นี่หมู่ลองดมดูมันหนีไปทิศไหนแน่ จ่าแม่นทำคอยน รับประทานท่านขุนขอรับกับผมไม่ใช่หมานะครับจะได้ดมกลิ่นขี้ได้นี่มันเหม็นเหมือนตดเสือชัดๆขุนตำรวจร่างใหญ่ผู้มาจากพิษณุโลกหันไปสั่งการทันที แบบนี้มันต้องล่องกลับทุ่งยั้งอีกแน่ๆย้อนรอยเสือกันเถอะ ตำรวจสายตรวจลงจากบ้านพักอำเภอมาขี่ม้าออกตรวจต่อกว่าจะรู้ว่าคนแปลกหน้าทั้งกลุ่มที่ติดตามกันมาพร้อมด้วยหัวของผู้ร้ายสำคัญที่แท้ก็คือโจรก็ปรากฏว่าเสือหรั่งกับเสือกันพาสมัครพรรคพวกไปไกลลิบลับ เดินขึ้นบนเขาน้ำตกทุเรียนป่าขึ้นดาดดื่นแต่เมื่อไม่ถึงหน้าของมันก็มีแต่ลำต้นทะมึนทอดยอดสู่ท้องฟ้าบางแสงแดดเสียหมดสิ้นทั้งหมดพากันป่ายปีนข้ามเขาอันสูงชันทั้งวันจนตกค่ำพระอาทิตย์ลับภูเขาอากาศก็หนาวเย็นยะเยือก นอนกันเถอะกันว่าค่ำแล้วขึ้นเดินไปมืดๆอย่างเนี้ยแมวออกมาเจอเข้าแล้วยุ่งกันใหญ่เอ๊ะกลัวอะไรกันแม่ก็เลี่ยงปานว่าแมวหมานี่มันสาน่ากลัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้เหี้ยเอ้ยกะเลี่ยงโง่นี่ยังเองทุกทีเชียวไอ้ที่เขาพูดว่าแมวนะมันหมายถึงเสือเข้าป่าเขาห้ามเอ่ยชื่อสัตว์ร้ายตรงๆเลอ งั้นงูเรียกอะไร ไอ้เอือน หวัดบี้สอนมาตามประสาคนชอบเสือกตาฉายวิดถีบยกตีนง้างนึกขึ้นได้ว่าคนละก๊กกันแกก็ดึงตีนมาเกาแก้เก้อ ใส่เดือนตาเองนะสิแกงึมงำ หลังเป็นห่วงเมียรักเขาถามกันว่าจะนอนกันยังไง เองกับเมียตัดไม้ไผ่ขึ้นไปทำแคร่นอนบนคบพวกผู้ชายเอาผ้าขาวม้ามัดหัวท้ายโยงนอนตามกิ่งอย่าอยู่ดินเชียวนะเว้ยผีโป่งแถวนี้ชุม ผีโป่ ผีโป่มาคืออะไร ก็เลียงปานถามงงๆหน้าชักไม่ค่อยดีเพราะพอเอ่ยถึงคำว่าผีหัวใจหนุ่มชาวป่าก็แทบหลุดลงไปหาตาตุ่มแล้ว ถามไอ้หวัดบี้มันดูสิมันช่างอธิบายนักตาฉายปัดภาระไปให้คนช่างพูดได้โอกาสหวัดบี้ก็ลอยหน้าบรรยาย อีองอันอไออ้วกอีอายเอ็นอักอูกอิงอายอับอาร์ตอาเอิดเอ็นอีอน กูว่ามันลำบากก็ไม่ต้องอธิบายดีกว่าไอ้วัดกันพูดหงุดหงิดตาชายหัวเราะ <laughs> ถึงว่าสิยิ่งอีตอนอีโองอีอายอีอนฟังแล้วสัปปดนตายห่า สัปปดนยังไงอีโองมันก็ผีโป่งอีอายก็ผีพรายอีอนมันก็ผีคนฉันไม่เห็นแปลกเลยแหลมเพื่อนสนิทเจ้าหวัดบีออกรับแทนเอาเหอะเอาเหอะจะอีอะไรก็ช่างตอนนี้ไปช่วยกันตัดไม้ก่อนดีกว่าตาฉายแก่ๆแล้วปีนขึ้นไปอยู่บนยอดยางคอยมองดูเพื่อมีใครข้ามเขามามั่งจะได้เห็นก่อนอ๋อนี่มึงเห็นคนแก่ปีนต้นไม้เก่งอย่างนั้นเหรอก็หุ่นแกมันคล้ายลิงหน้าปีนเก่งหน้าตาฉายนะ <laughs> เสือกั้นว่าพลางหัวเราะทุกคนจึงรีบทำงานแข่งกับเวลาเพราะดวงตะวันเริ่มจะลับทิวไม้เร็วเหลือกำลังพักเดียวทุกแห่งหนก็มืดสนิทเสียงสัตว์ป่าร้องครางเสือหรั่งกอดกำไลเมียรักนอนอยู่บนแคร่ไม้ปลอบใจไม่ให้กลัว เสียงหวีดแหลมเหมือนผู้หญิงร้องโหยหวนก้องแล้วจางไปสลับเสียงก๊อกแก๊กเหมือนคนเคาะไม้เสียงเหมือนคนหัวเราะดังอึงคะนึงขึ้นในความมืดกำไรนั้นถึงจะชอบใจในทางนักเลงประพฤติตัวกากันสมเป็นลูกสาวกำนันแต่เจอเสียงเพลียกของป่าดงดิบเขาก็สั่นเทิมไปทั้งตัวหรั่งเองก็เป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ถึงจะกลัวไอ้เสือหนุ่มยังกอดปืนแน่นมือขวาโอบเมียไว้ปลอบโยนหลับตาซะเสียงสัตว์ป่าออกหากินนะแถวนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกมันถิ่นของมัน พอพระจันทร์ขึ้นพ้นเรียวไผ่พอมีแสงสว่างบ้างเลือนลางหลังมองไปที่กิ่งไม้ที่กระเหลี่ยงปานมัดผ้าเป็นเปลอยู่สั่นไปหมดนึกแล้วก็สงสารป่านนี้ไอ้ปานคงแทบหัวใจวายตายให้คนสิบคนพร้อมมีดพร้อมปืนมันไม่เคยหนีแต่เรื่องผีพอได้ยินไอ้ปานจะขาดใจซะให้ได้ เสียงนกระวังไพรร้องก้องป่าทั้งป่าเงียบเชียบครู่เดียวเสียงกิ่งไม้หักโผงผางประสาทหูของหลังจับเสียงได้ทันที ช้างมา เขาตะลึงขนลุกซู่นึกถึงช้างเลี้ยงนางพังเก่าแก่ป่านนี้มันจะล้มหายตายจากไปไหนแล้วก็ไม่รู้หรือถ้าหากอยู่มันคงแก่ง่อมไปบ้างกระมัง เขานึกถึงช้างก็เลยชะเง้อขึ้นมองดูกำไลรีบคว้าแขนผัวอะไรพี่ เสียงมันช้างป่ากำลังมา สายตาทุกคนมองไปยังที่มาของเสียงไม้ที่หักโผงผางยอดไผ่ข้างทางไหวยวบครู่เดียวส่วนหัวเจ้าสัตว์งายาวตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาช้าๆใบหูขนาดมหึมากระพือรับลมเหมือนผ้าห่มผืนใหญ่กำไลมองไปพอเห็นถนัดหล่อนก็เกือบจะกรีดร้องออกมาดีแต่ว่าตัวเองเอามืออุดปากตัวเองไว้เสียทัน พี่หรั่งเห็นไหมนั่นตาฉันฝาดไปหรือไงเห็นอะไรบนคอช้างไหมพี่น่ากลัวจริงๆ กลางแสงสลัวจากเดือนแรมหัวอันใหญ่โตของช้างพลายงายาวโผล่จากพ้นลำต้นไผ่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักหรั่งมองเห็นสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวบนคอมัน คนแต่เป็นเพียงร่างของคนมีมือลำตัวครบแต่สูงขึ้นไปขนเสือหรั่งลุกซู่ มนุษย์บนคอช้างในนั้นไม่มีหัวเหลือแต่คอโดกเดกกับร่างหลังขยี้ตาจ้องอีกทีมันก็ยังเหมือนเดิม ผีหัวขาดขี่ช้างพลายก้มลงนอนคว่ำหน้าไว้อย่าไปดูมัน เสือหรั่งสั่งเมียมือคว้าสเตนขึ้นมากำเหงื่อออกโชกไปหมดทั้งอุ้งมือป้าระยำมันดุกันถึงขนาดนี้เชียวหรือ เหลียวไปยังคาคบไม้ที่เพื่อนฝูงนอนเงียบอยู่ทุกคนคงจะเห็นเหมือนกับที่หรั่งเห็นเหมือนกันเพราะเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มลุกขึ้นนั่งเตรียมพร้อมกันทุกคนแต่ไม่มีเสียงพูดหรือเสียงเรียกครู่เดียวช้างร้องฮูมมันร้องทีเดียวแผ่นดินกระเทือนลมพัดจัดจนยอดไม้เริ่มเอ็นไปมา